ฝึกทักษะการดูแลตัวเอง การทายาที่รอยโรค
เพื่อให้ผิวหนังชุ่มชื้น
บรรเทาอาการอักเสบของผิวหนัง โดยก่อนทายาให้อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายก่อนทุกครั้ง หลังจากนั้นซับตัวให้แห้ง อ่านฉลากยาเพื่อตรวจสอบชื่อยาให้ตรงกับตำแหน่งที่จะทายา นั่งหรือนอนในท่าที่สบาย จากนั้นทายาโดยแต้มยาบางๆ ที่จุดรอยโรค แล้วใช้มือเกลี่ยลงตามแนวขน ให้ทั่วบริเวณผื่น เมื่อยาซึมไม่เหนอะหนะแล้วจึงสวมเสื้อผ้า การนวดหนังศีรษะ เพื่อบรรเทาอาการอักเสบและคันหนังศีรษะ โดยก่อนนวดให้อาบน้ำและสระผมก่อนนวดทุกครั้ง จัดท่านั่งในท่าที่สบาย จากนั้นเทยาใส่ผ้าก๊อซ แสกผม ใช้ผ้าก๊อซซับยา และกดบริเวณรอยโรค นวดเบาๆ ให้ทั่ว เมื่อเสร็จแล้วให้หวีผมเบาๆ จัดแต่งทรงผมได้ตามปกติ การทายาที่เล็บ ใช้ไม้พันสำลี บีบครีมยาเล็กน้อย เพื่อให้พอดีกับบริเวณเล็บ ทายาที่เล็บ โคนเล็บ และขอบเล็บ พันทับด้วยพลาสติกให้แนบสนิทกับปลายนิ้วมือ อาจใช้พลาสเตอร์ปิดทับเพื่อยึดไว้ แต่ไม่ควรพันแน่นเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดการไหลเวียนเลือดไม่ดี เมื่อยาซึมเป็นที่เรียบร้อย จึงแกะพลาสเตอร์และพลาสติกออก การประคบแผล ก่อนประคบแผลต้องอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายก่อนประคบทุกครั้ง จัดท่าที่สบาย จากนั้นใช้ผ้าก๊อซชุบยาหมาดๆ แล้ววางลงบนผื่นที่มีการอักเสบ แผลเปียก แผลที่มีน้ำเหลือง ใช้มือกดเบาๆ เพื่อให้แนบกับแผล ทิ้งไว้ 15-20 นาที ทำวันละสองครั้งจนกว่าผื่นจะแห้ง เพื่อลดการอักเสบ ฆ่าเชื้อ สมานผิว ลดการคันของผิวหนัง ควรปิดพัดลมหรือปิดแอร์ทุกครั้ง เพื่อป้องกันอาการหนาวสั่นในระหว่างประคบค่ะ